สวัสดีครับหนึ่งจาก New Balance Lover by NB2hand นะครับ วันนี้เรามาพบกันในวันสิ้นเดือนแรกของปี 2023 นะครับ มาสำรวจตลาดออนไลน์กันหน่อยดีกว่าว่า ตอนนี้ New Balance ในเว็บไซต์หลักๆของร้านค้าที่เป็นทางการในประเทศไทยนะครับ มีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างที่น่าสนใจเนาะวันนี้ก็คงเงินเดือนออกกันแล้วไปดูที่ supersport เนาะ supersport ตอนนี้ก็ยังเห็นมี 991 อยู่นะครับ มีสินค้าที่ยังหลักๆ ตอนนี้ก็ยังเป็น 574 เนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูซิอ๋อนี่รูปของ 530 ยังอยู่เลย แต่ว่าไม่มีแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงเรามาดูซิ มีสินค้าอะไรใหม่น่าสนใจมี W413 นะครับ ขาใหม่สีชมพูเลยรองเท้าวิ่งระดับเริ่มต้น มี CT 302 3,900 นี่ของเด็กมากเนี่ย แล้วก็จะมีตัวไหนอีกที่เป็นสินค้าใหม่ มี 725 นะฮะ สีขาวเข้ามาใหม่เลย เพิ่งเห็นวันนี้เอง ดูซิ มีข้อมูลอะไรมั่ง อ้าว แสดงว่าเขาเพิ่งเอารูปลงนะครับ ยังไม่มีข้อมูลอะไร มีอะไรอีกนะครับ มี 574 ออกสีน้ำเงินครามเนาะ มี 574 มาใหม่นะครับ โอ้ นี่มี 574 สีใหม่ 3,400 สวยเลย ดูซิมีอะไรอีกนะครับ ตอนนี้มี 580มี 574 ยังอยู่ มีอะไรลดราคาไหม ตอนนี้ยังไม่เห็นมีตัวไหนที่โอเคน่าสนใจในตอนนี้นะครับ ลองมาดูเรื่อยๆ รู้สึกราคาจะปรับกลับมาจากปีใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับ 996 ก็กลับมาเป็นราคาปกติเรียบร้อยแล้วนะฮะ ระหว่างนี้ไปหน้า 2 มีอะไรมาบ้างนะครับ เป็น574 สีเทาโอเค สวยเลยนะครับผมไซส์อะไรบ้าง โอ้ เพิ่งมานะครับ ไซส์ครบใครสนใจ ในราคา 3,400 นี่คือ 574 ที่ใช้วัสดุตัว upper ดีกว่ามาตรฐานที่ 2,900 นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างก็คือคุณจะได้วัสดุตัว upper ที่ดีกว่านะครับ ไปดูหน้าที่ 2 ของตัวรองเท้าเป็นหลักละกันนะครับ ตัว Fuel Cell Supercom ยังอยู่นะครับ XC72 ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ยังเป็นราคาปกตินะครับ ยังเป็น 4,500 ตัวที่น่าสนใจเดี๋ยวผม ดูตัวที่น่าสนใจอ๋อนี่เลยนะครับ Fresh from Rope V2 อ๋อนี่รองเท้าเด็กเนาะแต่ว่ามันประหยัดไป 30 แล้วนะครับ แล้วก็ลดเพิ่มอีก 25% ถ้าใช้โค้ดนะครับเมื่อ 1,700 ขึ้นไป มีตัวไหนอีกนี่ตัวนี้574เอ้ย327นะครับตัวนี้ประหยัดลงไปเหลือ 2,700 มีเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวผมเรียงจาก ราคา เราเรียงจากสูงไปต่ำนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องรองเท้าเนี่ยเราจะสนใจตัวบนๆของตัว New Balance นะครับ เอาละมีอะไรบ้าง ราคาที่มีขายตอนนี้นะครับรู้สึก 991 หมดไปแล้วไม่อยู่ในสารบบละ ลดราคา 1080 V12 4E โอ้นี่ลดราคา 50% เลยนะ ลดจากเดิมไปอีก 30 บวกอีก 25 เป็น 55% เมื่อใส่โค้ดนะครับ ใครพร้อมหยิบเลยนะ ตัวท็อปของสาย support นะครับไซส์ ใหญ่ยังเหลือ น่าสนใจน่าสนใจ มีของผู้หญิงด้วยนะครับลดเพิ่มอีก นะครับลดเพิ่มอีก 25% น่าสนใจนะครับมี574 plus ราคายังปกติอยู่มีตัวไหนอีกนะครับตอนนี้ที่น่าสนใจมีอะไร ราคาเหมือนกลับมาเป็นราคาปกติหลังจากที่ช่วงปีใหม่ เขาลดไปเยอะนะครับตอนนี้ก็เลยกลายเป็นตัวที่เริ่ม กลับมาเป็นราคาป้ายกันเกือบหมดแล้วนะครับก็จะมีรองเท้าวิ่ง 860 V12 เพราะว่า V13 จะออกแล้วเนาะนะครับเขาก็เลยลดราคาช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าเก็บนะครับเก็บได้เก็บเลยนะครับลดมากกว่า 55% แล้วเนี่ย นะครับใส่โค้ดลดเพิ่ม มี 880 V12 ลดเพิ่ม ที่ลดเพิ่มเนี่ย เกิน 50% ทั้งนั้นเลยเป็น 55% ทั้งนั้นเลยนะครับ เราไปดูที่ JD นี่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็น เว็บไซต์ร้านค้าที่มาแรงที่สุดละ มี3จะมี725นะครับยังอยู่ใส่ดีมาก725ใส่ดีมากคุ้มราคามากเลย 7.58 8.59 ไซส์เป็นแบบ UK นะครับ มี878นี่ราคาขึ้นนะเนี่ยขึ้นมา400นะครับครั้งแรกที่เข้าไทยเนี่ยรู้สึก 3,590 ตอนนี้ราคาบวกขึ้นละ แต่725ยังเท่าเดิม นะครับมี327มีตัวใหม่เป็น480นะครับเป็นรองเท้ามาจาก680เนาะนะครับ มีรองเท้าเด็กมาละ แล้วก็มี725 only JD นะครับ มีเฉพาะใน JD แต่เห็นแวบๆที่ไปปรากฏอยู่ใน supersport ไม่มั่นใจว่าสีเดียวกันหรือเปล่า มีตัวไหนอีก มี 574 Plus นะครับ สีละมุนเลย ตัวไหนที่น่าสนใจตอนนี้นะครับ มี 480 มาหลายสีเลย ส่วนตัวอื่นๆก็ยังอยู่นะครับ มี 9060 โอเค JD เป็นไซส์แบบ UK นะครับ ไปดู Atmos กันบ้าง Atmos มีตัวใหม่เข้ามาก็คือเนี่ยครับ ตัวนี้เพิ่งวางที่ต่างประเทศเมื่อ กลางเดือนมกรานี่เองนะฮะ เอเรนนะครับ รองเท้าลำลองสไตล์แบบเดินป่าเลยนะ นี่ พื้นของไวบรัมด้วยนะครับ หนังแท้นะฮะโหเงาวับเลย 5,490 นะครับ ไซส์ อ้าวหมดแล้วเหรอเนี่ย ดูก่อน มีไหม อ๋อ หมดแล้ว ไม่เหลือด้วย แม่สุดยอดเลย แล้วภาพมันยังไม่เบลอ นะครับ มี 9060 นะครับ มี RC30 ตัวนี้ผมไปดูตัวจริงแล้วมันไม่ใช่แนวนะครับ ก็เลย ยังไม่ขยับ ปีนี้ยังไม่ขยับ <laughs> คู่ใหม่เลย ไปที่ seek เหลืออะไรบ้าง seek เหลือแค่ 2002R HP นะครับ ราคาก็ไม่ขยับ ไม่มีเซลล์ไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้มันเหลือ 7.5 8 แล้วก็ 8.5 เนาะ แล้วก็มี 5740 นะครับ ใครชอบรองเท้า ที่วัสดุ upper ดีนะครับ ก็จัดไป ไปที่ 24 มันอ่านว่าอะไรเนี่ย กิเลส <laughs> ช่างมันเถอะ ก็จะมี 9060 นะครับ อยู่ 2 รุ่นนะครับ 2 รหัสนะฮะ ก็ลองไปดู 5,490 ก็ภาพรวมนะครับสำหรับเดือนแรกของ ปี 2023 ร้านค้าทางการเนี่ย รู้สึกจะ ยังไม่ขยับอะไรมากนะครับ เหมือนกับว่าเพิ่งออกมาจากช่วงปีใหม่ก็เลยยังนิ่งอยู่นะฮะ แต่ที่มี New Balance เยอะสุดตอนนี้ผมก็ยังยกให้ ของที่ JD นะครับ JD Sport นะครับ ถ้าสังเกตตอนนี้นะครับ 1906 หายไปแล้วนะครับ ไม่เหลือแสดงว่าขายดีมากนะ ขายดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็ยังหวังว่า จะมี 530 กลับเข้ามาอีกสักรอบนะครับ นี่ 530 สำหรับสำรวจตลาดในเดือนแรกของปี 2023 ก็คงประมาณนี้ สวัสดีครับผม